ครับสวัสดีครับท่านครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านฮวกนะครับตำบลภูซางนะครับเกงอำเภอภูซางนะครับซึ่งบ้านฮวกนี้ก็เป็นสถานที่ เมืองท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นชายแดนจุด ผ่อนปรนนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นจุดผ่อนปรนนะอีก ไม่กี่วันข้างหน้านะครับ นโยบายของทางรัฐบาลและก็ทางจังหวัด phayao ก็จะเปิดเป็นด่านถาวรนะครับเป็นจุดถาวรนะครับก็จะทำให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับและการแลกเปลี่ยน การทำมาค้าขายระหว่างสองประเทศนะครับระหว่างพี่น้องชาวไทยเรากับพี่น้อง ชาวลาวนะฮะก็จะมีการทำมาค้าขายกันนะครับแลกเปลี่ยนทางด้านสินค้าแล้วก็มีการค้าขายกันนะครับเชื่อมโยงกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างสองประเทศนะครับที่บ้านฮวกนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเทิดศักดิ์ชูศรีนะครับก็มีนโยบายที่จะร่วมกับพี่น้องประชาชนทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานภาคส่วนภาคีทุกภาคส่วนนะครับ จับมือกันแล้วก็มาระดมความช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือพี่น้อง บ้านฮวกทั้งสองหมู่บ้านนะครับทั้งหมู่ที่3และหมู่12นะครับร่วมกันพัฒนาเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อที่จะ ให้มีชื่อเสียงของจังหวัด phayao นะครับและก็จะทำให้เกิดการ ค้าขายนะฮะและการ ซื้อขาย ด้านเศรษฐกิจก็จะเฟื่องฟูขึ้นนะครับแล้วก็พี่น้องจาก ต่างจังหวัด และ ที่อื่นก็จะมาเที่ยวที่บ้านฮวกของเรานะครับเพราะฉะนั้นทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับโดยท่านก่อพงษ์ โกมลรัตน์นะครับท่านพัฒนาการจังหวัด phayao ร่วมกับคณะทีมงานของท่านนะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด phayao นะครับก็ได้มาจัดโครงการ ส่งเสริมอาชีพนะครับเพิ่มทักษะให้เยาวชนแล้วก็พี่น้องชาวบ้านฮวกนะครับมีความรู้และมีทักษะทางด้านการ อาชีพทางด้านการซิลค์สกรีนนะครับซึ่งนี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างของฝีมือณวันนี้นะครับทางพี่น้องน้องๆเยาวชนนะครับ ก็ได้รับการฝึกอบรมแล้วก็ มาถึงตรงนี้นะครับก็สร้างผลงาน นะครับเป็น ซิลค์สกรีนครับรูปเต่าปูลูนะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบ้านฮวกนะครับโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไงนะครับผมจะพาท่านไปพบกับ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะครับน้องชนิดาเทพานะครับซึ่งดูแลรับผิดชอบงานโอท็อปนะครับจะชี้แจงให้ท่านฟังความเป็นมาของโครงการเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
ค่ะโครงการสำหรับโครงการในวันนี้นะคะที่ทาง หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศของสำนักงานพัฒนาชุมชนได้เกริ่นนำไปแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งได้มาส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชนโดยมีการชื่อโครงการเต็มๆเขานะคะก็อยู่ ค่ะสำหรับโครงการนี้ก็ชื่อโครงการว่าสอชต.ส่งเสริมคนรุ่นใหม่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นขจัดสิ้นยาเสพติด กรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มอบ งบประมาณส่วนหนึ่งนะคะมาให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด phayao ดำเนินการในตรงนี้ และตรงนี้ก็เหมาะสมเนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งที่จังหวัด phayao นะคะที่จะส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านของ OVC โครงการนี้จะเห็นว่าเยาวชนก็กำลังขมักเขม้นและสนุกสนานกับการอบรมนะคะ แล้วก็สิ่งที่คนเหล่านี้เขาจะได้ก็คืออาชีพที่กลับไปนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องไปจนส่งเสริมให้เกิดรายได้ขึ้นมานะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 5 นะคะในการที่ส่งเสริมโครงการนี้จาก นะคะรูปภาพก็เห็นเมื่อกี้โชว์เป็นครั้งที่ 2 นะคะ อันนี้ก็เป็นเต่าปูลูนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของบ้านฮวกนะคะอำเภอภูซาง ซึ่งเรามองว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด phayao ภายภาคหน้า ค่ะและที่สำคัญนะคะ ในโครงการนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ได้รับการดูแลจากผู้นำในชุมชนนี้ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่ 3 และหมู่ 12 ของบ้านฮวกตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัด phayao นะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับตอนนี้ครับน้องๆก็กำลังสนุกสนานและคึกคืนนะครับไปกับการซิลค์สกรีนนะครับเสื้อยืดนะครับสีสวยๆนะครับแล้วรูปของเต่าโปโลนะครับผมว่าไปชมน้องๆเขาสนุกสนานกันดีกว่านะครับ
เอาใหม่เอาใหม่